อ่ะนะครับ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการรู้จักเกี่ยวกับตัวโปรแกรม นะครับ ไปเบื้องต้นนะครับที่จะใช้เขียนกัน อ่ะต่อมาคลิปนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการที่รู้จักเกี่ยวกับแท็กข้อความ นะครับ แท็กข้อความเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้น ยกตัวอย่างก่อนนะครับ โดยรูปแบบข้อความนะครับเทคข้อความที่เป็นตัวหัวข้อเรื่องนั่นเอง นะครับ โดยเทคเนี่ยมันจะชื่อว่า text hn นะครับ มันเป็น text h เนาะ h แล้วก็ n เนี่ยเป็นจำนวนนะครับ เป็นจำนวนตั้งแต่ 1 ถึง 6 แค่นั้นของเทคนี้ เทคนี้ใช้ความหมายเป็นอะไรนะครับ เป็นการกำหนดหัวข้อเรื่อง ซึ่งจะมีขนาดและตัวหนาตั้งแต่ h1 จนถึง h6 เพราะนั้นคืออะไรครับ h1 ใหญ่สุด h6 เล็กสุด อย่างนี้ อ่ะ ตัวอย่าง อันนี้กูพิมพ์ไว้แล้ว นะครับ ตัวอย่าง อ่ะ พอเรารัน อ่ะ นี่คือตัวอย่างนะครับ จะเห็นได้ว่าของตัว h1 เนี่ยครับ พอเราใส่ตัว text h1 เนาะ มันจะเป็นตัวหนา แถมมันขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรา นี่คือข้อดีของ h1 นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ในส่วนของ อีกเทคหนึ่งก็คือเป็น text br br คืออะไรครับ br คือการตัดคำ ขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเอง โดยตัวอย่างนี้มันจะมีคำว่า hello แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ด้วย HTML นะครับ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ นี่กูใส่ br ให้เลย br ก่อนเลย อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ ครูตามด้วยชื่อของครูนะครับศิลสิทธิ์ครูต้องการให้คำว่ายิ้มเกื้อของครูเนี่ย ขึ้นบรรทัดใหม่ อ่ะ อย่างนี้นะครับ พอรันปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้แล้ว นี่คือในส่วนของข้อดี นะครับ ของการขึ้น text br เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าตัวอักษรของเรามันจะชิดเหลือเกิน สักครู่นะ สักครู่ margin left นะครับ เอาไปสัก 200 แล้วกันนะครับ อันนี้กูจะกำหนดให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึง นะครับ แต่เราใช้ตัว align center ก็ได้เนาะให้อยู่ตรงกลาง เอานี้แล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรของครูแค่นี้ อ่ะ นี่คือ br ต่อมานะครับ ครูขอปิดคำนี้นิดนึง อ่ะ ครูทำให้มันเป็นตัวที่เขาเรียกว่า ตัวคอมเมนต์นะครับ BR จากนั้นตัว text ของ text P นะครับ text P text P คือการขึ้นพารากราฟใหม่นะครับ มันขึ้นบรรทัดใหม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมขึ้นบรรทัดใหม่ แต่ของมันก็คืออันนี้ข้อของมันของ P ก็คือการขึ้นบรรทัดใหม่และเว้น1บรรทัดเนาะเป็นยังไง ดู อันนี้กูใส่ text P เลย P ตามด้วยสิทธิ์ละสิทธิ์เหมือนกัน อย่างนี้ เมื่อเราเห็นนะครับ เห็นได้ว่าตรงนี้เราใช้ text อะไรครับ text br แต่มา text p เห็นไหม ตรงนี้มันจะเว้นให้เราอีก1บรรทัดนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ตัวนี้เนาะนี่คือ text p นะครับ ความต่างแค่นี้นะครับ text br ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ได้เลย ต่อมา text p ก็คือการขึ้นพารากราฟใหม่ก็คืออะไรครับ ก็คือการเว้น1บรรทัด เพิ่มเว้นเพิ่มอีก1บรรทัด ต่อมานะครับ ในส่วนของ HR HR ที่นี้คืออะไรครับ คือการสร้างเส้นขั้นแนวนอน ครูใส่ HR อันนี้เลย กดปุ๊บ เห็นไหม เส้นขั้นแนวนอนอยู่นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าเราปรับ margin เนี่ยมันอยู่นี้เนาะ เพราะนั้น เพื่อให้มันเท่ากันนะครับอ้าวไหนอ่ะนี่ เป็นตัวของ right นะครับ เหมือนกัน ซ้ายขวา 200เห็นไหมครับ นี่ตัวของมันเข้ามาแล้ว นี่คือตัว BR HR นะครับ แต่ถ้าต้องการทำให้ HR เนี่ยมันสั้นลง ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้ในส่วนของนะครับ ความยาว ความยาวสัก 100 อย่างนี้ เห็นไหม เส้นขั้น BR เราก็จะเล็กลง นะครับ แต่เราไม่ต้องการเนาะ เราการให้มันยาวเต็มที่นะครับ เราก็จะแบบแค่นี้ แล้วก็เราขึ้นบรรทัดใหม่ให้ อย่างนี้ อันนี้มันอาจจะจัดไม่เป็นระเบียบนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการเติมความจำเมื่อกี้ที่ครูใส่ลงไปนะครับ เป็นข้อความนะตรงนี้ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนมันเป็นเปรียบการเสมือนว่าถึงเราจะมีโค้ดแต่ถ้าเราใส่ตัว text ตัวเนี้ย text ตัวของคอมเมนต์ตัวเนี้ย นะครับ มันจะไม่เห็นตัวโค้ดของเรานะครับ มันจะเป็นการคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ทำเป็นในส่วนของข้อความ นะครับ แต่นี้ครูตัดปัญหาเนาะครูไม่อยากให้นี้มันโชว์ครูก็ใส่ตัวนี้ลงไป แค่นั้นเอง ต่อมา ลักษณะนะครับ ลักษณะนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เรารู้เฉพาะในส่วนของเทคที่เป็นเบื้องต้นกันก่อน นะครับ ว่าเป็นยังไง